Wangkham Family ครับวันนี้เรามา จัดงานนะครับ สังสรรค์ขึ้นปีใหม่แลกเปลี่ยนของขวัญกันนะครับ ที่ร้านเม็ดทรายนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับผม วันนี้ก็สนุกสนานนะครับ จับของขวัญกันสนุกสนานแลกเปลี่ยนกันนะครับ แล้วก็มีอาหารอร่อยๆให้ทานนะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศสวยๆนะครับ ของร้านร้านเลยครับเขาจัดไว้สวยงามมากไปแล้วครับผมเป็นผ้าห่มนะครับ
ครับครับ
แล้วก็ของขวัญนี่โอ้โห
น่าจะเป็นทองสิบกิโลครับ
น่าจะเป็นทองแท่งนะครับ
ทองแท่งเพราะหนักมาก
เอ่อ
อันนี้ทองแท่งครูเมย์สงสัย
ทองหยอดครับ
หนักมาก
บ่ก้อนทองคำนี่หมด
โอ้
แต่กลับบ้านไปน่าจะเป็นฝอยทองครับ
เป็นฝอยทองครับผม โอ้โห
มดขึ้นแล้วตอนนี้
เลยครับจัดบรรยากาศได้สวยงามมากๆนะครับ พี่น้องเพื่อนครูของเราก็มาจัดกิจกรรมกันนอกสถานที่ครับวันนี้ตอนเย็นๆหกโมงเย็นนะครับ ตอนนี้
คิดว่าจะเอากลับไปทำอยู่ที่บ้านนอร์ดิกนะครับบรรยากาศ
ครับผมผมจะไปทำที่ว่านอร์ดิกผมไปหาซื้อผ้าใบอย่างนี้ให้ได้ก่อนนะครับ
เราต้องเอาต้นไม้อันนี้ให้ได้
ผมมีลานอยู่ที่บ้านอยู่นะครับ เนี่ยทำทำลานทำเตาเดี๋ยวผมจะทำอยู่แล้ว
เม็ดทรายก็จะไม่มีลูกค้า
อ๋อใช่ ไม่เป็นไรเราจะมากว้านอันพนักงานร้านมิสซามิสซาบี
เอาไปอยู่ที่นู่นแล้วใช่ไหมครับ น้องบอกว่าจ้างสองหมื่นไปแน่นอน สวยมากนะครับ บรรยากาศยามค่ำคืน ริมฝั่งน้ำพุง นี่อาหารนะครับ เราก็ทานไปมั่งแล้วนะครับผม นะครับบรรยากาศนะครับ เราแลกของขวัญจากของขวัญกันไปแล้วนะครับ กับฉาก Happy New Year บรรยากาศโดยรวมของร้านนะครับ มีสนามเด็กเล่นให้เด็กด้วยนะครับ นี่ครับ ว่าก็มีความสุขเดินไปเดินมาครับตอนนี้
บอหาแก้วน้ำ
หาแก้วน้ำไม่เจอ โอ้ มีรถคลาสสิกนะครับ โฟล์คสวาเก้นรถเต่าด้วย นะครับ มีทั้งเต่าเต่าตู้แล้วก็เต่าเก๋ง สีเขียว สวยงามนะครับ ไม่รู้เขาหามาได้ยังไงครับ คลาสสิกมาก ๆ เลย ผมก็นั่งอยู่ข้างรถตู้โฟล์กนะครับ สวยมาก คลาสสิกจริง ๆ นะครับผม บรรยากาศไม่ธรรมดานะครับตรงร้านนี้เม็ดทรายนะครับผม ถ้าใครมีเวลาว่างๆ อยากจัดทริปอะไรสนุกๆ ก็เชิญได้เลยนะครับ สวยงามมากนะครับผม พี่มดเข้าไปนั่งข้างในได้นะน่ะ <laughs> รถรถโฟล์คสวาเก้นรถคลาสสิก ตู้โฟล์กนู่นคันนู้นสีแดงอยู่ฝั่งนู้น นี่สีเขียวครับ ด้านหน้าก็เป็นร้านกาแฟด้วยนะครับผม สวยงามครับ อำเภอเมืองสกลนครนะครับ แต่เป็นชายแดนติดกับอำเภอโคกศรีสุพรรณนะครับ อันนี้นี่ครับเป็นร้านกาแฟ เปิดบริการทุกวัน ภายในร้านก็มีอาหารกับข้าว โอ้โห ยอดเยี่ยมครับ สวยงาม เข้ากับบรรยากาศเฉลิมฉลองวันปีใหม่ของเรานะครับ นี่ครับ ต้นไม้ก็ประดับประดาไปด้วย หลอดฟงหลอดไฟสวยงามนะครับผม เดี๋ยวต้องเอาไปลองทำที่บ้านแล้ว นี่ครับทีมงานผมก็เก็บภาพ สวยๆนะครับไว้เป็นที่ระลึก ด้านหลังก็เป็นครัวนะครับ ครัว วันนี้เป็นวันที่ สองนะครับ สองมกราคมนะครับ แขกก็ น้อยนะครับ วันนี้เพราะว่ามันผ่านพ้นวันปีใหม่มาแล้วนะครับ ถ้าเป็นเมื่อวานนี้หรือวันสิ้นปีก็คงจะเต็มนะครับ คงจะเต็ม นี่ครับ บรรยากาศสวยเลยนะครับผม วันนี้สุดยอดเลยครับ บรรยากาศสุดคลาสสิก เสียงเพลง
อากาศตอนเย็นๆเนาะ
เบาๆเข้ามาเลยครับ เราถือโอกาสถ่ายภาพกับแฟนก่อนนะครับผม
อ่าก็ก็เอวหน่อยค่ะ ก็เอวหน่อยค่ะ
สมัยก่อนพวกเราก็จะผอมเพรียวนะครับ
<laughs> อันนี้ผู้มีอันจะกินค่
วางก่อนถึงจะถ่ายรูป
ครับ
ะ
ภาพนิ่งเดี๋ยว
เดี๋ยวนะครับ